I am not in an inappropriate relationship with my dad. We are father and daughter and we are close. Nothing more.
Got interrogated by the FBI as to some questionable contents on my computer.
I am not being held hostage. No one needs to free me.
It doesn't surprise me that one of you created an AI account to try and frame me.
ถ้าพูดถึงคำว่าครอบครัวเนี่ยฟังยังไงเนี่ยก็ดูจะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมล่ะ การได้เห็นพ่อแม่สนับสนุนลูกให้เดินตามทางของตัวเอง เป็นภาพที่ใครเห็นก็รู้สึกอบอุ่น แต่ถ้าหากวันหนึ่งความรักของคนในครอบครัว เริ่มถูกตั้งคำถามจากผู้คนนับล้านบนอินเทอร์เน็ตล่ะ และไม่ใช่เพราะว่าความเกลียดชังไม่ใช่เพราะว่าดราม่าแต่เป็นเพราะมันทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ เรื่องนี้เริ่มจากคลิป TikTok คลิปเดียวที่ชายคนหนึ่งกำลังคุกเข่าให้กับหญิงสาวคนหนึ่งเหมือนกำลังขอแต่งงานยื่นแหวนให้กับผู้หญิงคนหนึ่งและผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็คือลูกสาวของเขาเอง จากคลิปคลิปเดียวทุกอย่างก็ค่อยเปิดออกมา ความใกล้ชิดที่เกิดคำว่าพ่อกับลูก คอนเทนต์ที่ยิ่งดูก็ยิ่งน่าสงสัย และร่องรอยบางอย่างที่ถูกลบหายไปทุกครั้งที่มีคนเริ่มตั้งคำถาม ซึ่งในวันนี้เองอาจารย์เพื่อนไปดูกันว่าเส้นบางๆระหว่างคำว่าครอบครัวที่สนิทกันกับความสัมพันธ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรกันแน่ และเหตุผลอะไรที่ทำให้ชาวเน็ตให้ความสนใจกับครอบครัวนี้เป็นพิเศษ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วล่ะก็นั่งลง TakeAZeat แล้วไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวทั้งหมดมันก็เริ่มต้นมาจากพ่อลูกคู่หนึ่ง ซึ่งมาพร้อมกับภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงครอบครัวธรรมดาบนโลกโซเชียล คนพ่อเนี่ยชื่อว่าแพทริก ส่วนแม่เนี่ยชื่อเทเรซา มีลูกด้วยกัน 2 คน คนหนึ่งเป็นลูกสาวที่ชื่อซาร่า ส่วนอีกคนเป็นลูกชายที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ โดยครอบครัวนี้เริ่มทำคอนเทนต์และก็เริ่มมีชื่อเสียงบน TikTok ในปี 2023 ภายใต้บัญชีที่มีชื่อว่า Just a Dad and His Ladybug ก่อนจะเปลี่ยนเป็น DadAndDaughterDreamTeam ซึ่งคอนเทนต์ที่ลงส่วนใหญ่ของพ่อลูกคู่นี้ก็เป็นการเต้นคู่กันตามเทรนด์และใช้เวลาร่วมกันหน้ากล้องตามประสาพ่อลูก ในตอนแรกมันเริ่มจากภาพที่ดูเหมือนจะอบอุ่น น่ารักและเข้าถึงง่าย พ่อกับลูกสาวเต้นด้วยกันยิ้มให้กล้อง เล่นมุกเล็กๆ ใช้ชื่อทีมฟังดูเหมือนครอบครัวตัวอย่างในโลกออนไลน์ ดูน่าเอ็นดูและก็น่าติดตามในเวลาเดียวกัน ยังไงก็ตามผู้ชมจำนวนไม่น้อยที่เข้ามาเห็นคลิปของพ่อลูกคู่นี้เนี่ยกลับรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก ความรู้สึกนั้นไม่ใช่สิ่งที่ชี้ชัดเป็นรูปธรรม แต่มันเป็นความอึดอัดที่เกิดจากการเห็นท่าทาง การจ้องมอง การสัมผัสและบรรยากาศบางอย่างที่ดูเหมือนกับความสัมพันธ์แบบพ่อลูกทั่วไป มันไม่ใช่เรื่องว่าพ่อกับลูกจะเต้นด้วยกันไม่ได้ แต่สิ่งที่คนเห็นคือความใกล้ชิดที่ดูมากเกินไป จนดูเหมือนกับเป็นคู่รักกันซะมากกว่า เมื่อเสียงตั้งคำถามเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ครอบครัวนี้ก็ออกมา take action อย่างรวดเร็ว ลูกสาวซาร่าซึ่งเป็นคนที่ออกคลิปเต้นคู่กับพ่อของตัวเอง และได้กลายเป็นประเด็นอยู่ในตอนนั้น ก็ออกมายืนยันสถานะของตัวเองว่า เธอเป็นผู้ใหญ่ที่อายุจะ 21 ปีแล้ว เธอมีสิทธิ์เลือกชีวิตและคอนเทนต์ของตัวเอง ไม่ได้แสวงหาความสัมพันธ์ใดๆผ่านโลกโซเชียล เธอพูดถึงการเรียนการพัฒนาตัวเองและอนาคตของตัวเอง ส่วนแพทริกผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของชาวเน็ตอย่างดุเดือด เขายังตั้งคำถามย้อนกลับไปที่ผู้ชมอีกด้วยว่าไอ้พวกคนที่ออกมาตั้งคำถามและกล่าวหาพวกเขาผิดปกติตั้งหากที่มีความคิดที่สกปรก และย้ำว่าการแสดงความรักระหว่างพ่อกับลูกเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาใครไม่สบายใจก็เลิกดูไปซะ แต่ปัญหามันก็คือการอธิบายเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้คนอื่นๆรู้สึกสบายใจขึ้นเลยสักนิด ตรงกันข้ามมันกลับให้ผู้ชมเนี่ยเริ่มจับตาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของพ่อลูกคู่นี้กันมากขึ้น และเมื่อพวกเขาเฝ้าดูต่อไป ความผิดปกติก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเช่นกันหนึ่งในจุดที่เปลี่ยนทิศทางของเรื่องราวทั้งหมดก็คือคลิปที่แพทริกมอบแหวนให้กับลูกสาวของตัวเอง
Sarah, will you wear this ring as a sign and a promise to God and to me to remain pure until the day you're married?
Yes. That is gorgeous.
ซึ่งแหวนวงนั้นก็ไม่ใช่เครื่องประดับธรรมดาแต่ถูกอธิบายว่าเป็นสัญลักษณ์ของคำมั่นสัญญาว่าจะรักษาความบริสุทธิ์ของตัวเองเอาไว้ก่อนที่ตัวเองจะแต่งงาน สิ่งที่ทำให้ผู้คนตกใจไม่ใช่แนวคิดของแหวนวงนั้น แต่มันคือวิธีการมอบแหวนให้กับลูกสาวของตัวเองต่างหาก ภาพของผู้ที่เป็นพ่อกำลังคุกเข่าใช้ท่าทางแบบเดียวกับการขอแต่งงาน และแหวนที่เขาให้ก็เป็นแหวนเพชรขนาดใหญ่ ซึ่งภาพเหล่านั้นก็สร้างความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดที่ผิดทางอย่างรุนแรง และทำให้ข้อกล่าวหาเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมระหว่างพ่อลูกคู่นี้ยิ่งฝังลึกลงเข้าไปอีก แล้ววันหนึ่งในปี 2024 บัญชี Dream Team พ่อลูกถูกปิด มีคนคาดเดากันว่าอาจเกิดจากการที่พวกเขาโดน report เป็นจำนวนมากจนถูกแบน แต่เรื่องก็ไม่จบเพราะพวกเขาย้ายไปโพสต์ที่อื่นต่ออยู่ดี ขณะเดียวกันก่อนที่บัญชีของทั้งคู่จะถูกปิดไป มันก็ได้มีคอมมูบน Reddit ที่ผู้คนจำนวนมากเข้ามาถกกันเรื่องความสัมพันธ์ของพ่อลูกคู่นี้อยู่แล้ว ซึ่งการรวมตัวของคนจำนวนมากนี้เองที่ทำให้ข้อมูลหลายๆอย่างค่อยๆถูกขุดค้นขึ้นมา ซึ่งข้อมูลหลังจากนี้ก็เป็นผลพวงมาจากเหล่านักสืบออนไลน์ทั้งสิ้น อย่างที่เราเล่าไปช่วงต้น แพทริกนั้นมักจะปฏิบัติกับซาร่าเหมือนกับเป็นภรรยามากกว่าลูกสาว ในขณะที่เทเรซาผู้เป็นแม่และภรรยา มักจะถูกกันออกไปเหมือนเป็นส่วนเกินเสมอ มีการสังเกตว่าแพทริกมักปฏิเสธการแสดงความรักจากภรรยา แต่กลับแสดงความใกล้ชิดกับลูกสาวอย่างผิดปกติ เช่นการลูบไล้คอ ดมผม หรือว่าการสัมผัสร่างกายในจุดที่ไม่เหมาะสม จากจุดนี้เองคนจำนวนมากเริ่มใช้กรอบอธิบายว่าอาจเข้าข่ายความสัมพันธ์แบบผูกพันเชิงคู่รักในทางอารมณ์ระหว่างพ่อกับลูก ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีเรื่องทางเพศ แต่เป็นการทำให้ลูกทำหน้าที่เป็นคู่ในเชิงการพึ่งพาทางใจ การยึดติดการให้ความสัมพันธ์แบบเกินพอดี และการทำให้เส้นแบ่งบทบาทครอบครัวเริ่มเลือนหายไป แนวคิดนี้ถูกพูดถึงมากขึ้นเมื่อซาร่าบอกว่าเธอเนี่ยแทบไม่ได้มีเรื่องปิดบังกับพ่อเลย และมักอธิบายความใกล้ชิดระหว่างเธอกับพ่อว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะเธอและพ่อเนี่ยมีหลายๆอย่างที่คล้ายกันมาก อยู่ด้วยกันมาตลอดและไว้ใจกันเต็มที่คำอธิบายแบบนี้เนี่ยไม่ทำให้คนอื่นสบายใจ กลับทำให้หลายคนยิ่งเชื่อว่าซาร่าถูกหล่อหลอมให้มองว่าความไร้ขอบเขตและความสัมพันธ์แบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ปกติ ข้อมูลบางส่วนระบุว่าครอบครัวนี้เนี่ยอาศัยอยู่ในโรงแรมแบบพักระยะยาวในรัฐเท็กซัส และมักจะย้ายที่อยู่บ่อยครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากหน่วยงานคุ้มครองเด็ก ที่เคยเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่สมัยซาร่ายังเป็นเด็ก ช่วงนี้เนี่ยประวัติของซาร่าผู้เป็นลูกสาวก็ถูกขุดขึ้นมาเช่นกัน เนื่องจากทุกคนเริ่มสงสัยถึงพื้นเพและการเลี้ยงดูของครอบครัวนี้มากขึ้น ซึ่งมันก็เผยให้เห็นชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่ถูกแยกตัวออกจากสังคม โดยซาร่าถูกถอนตัวออกจากโรงเรียนรัฐบาลมาเรียนที่บ้านหรือว่า homeschool ตั้งแต่อายุเพียง 10 ขวบเท่านั้น เนื่องจากแพทริกผู้เป็นพ่อไม่ไว้วางใจต่อระบบการศึกษาของรัฐ และอ้างเหตุผลด้านความปลอดภัยทางศาสนา ดังนั้นพ่อดีเด่นอย่างแพทริกซึ่งเคยผู้จัดการร้านขายบุหรี่ไฟฟ้า จึงได้ผันตัวเป็นทั้งพ่อและก็ครูผู้สอนความรู้กับเธอไปโดยปริยาย เมื่อคนดูเอาข้อมูลนี้ไปวางคู่กับพฤติกรรมในคอนเทนต์ มันทำให้เกิดภาพที่ใหญ่ขึ้นมาว่าซาร่าอาจเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่วงสังคมถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆ จนผูกชีวิตของตัวเองไว้กับครอบครัว ยึดครอบครัวตัวเองเป็นศูนย์กลาง และยิ่งเมื่อซาร่าเล่าว่าตัวเองแทบไม่มีเพื่อนวัยเดียวกัน ชอบใช้เวลากับครอบครัวมากกว่าออกไปใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น ก็ทำให้หลายคนรู้สึกว่าเธออาจจะไม่ได้เลือกมันแต่ถูกกำหนดชีวิตให้เหลือแต่ตัวเลือกไม่กี่ข้อเท่านั้น ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าครอบครัวอีกแล้ว ถึงได้ทำให้เธอเนี่ยติดอยู่กับครอบครัวนี้เหมือนเป็นที่พึ่งสุดท้าย นอกจากนี้เนี่ยซาร่ายังเคยพยายามมาสร้างตัวตนบนโซเชียลด้วยบัญชีของตัวเองทำคอนเทนต์ตามเทรนด์บนโลกออนไลน์ แต่งหน้าคอสเพลย์ทำ transition และตัดต่อคลิปตามสไตล์ที่วัยรุ่น gen นี้เขาทำกัน แต่ช่วงนั้นถูกเล่าว่าเป็นช่วงมืดมนของชีวิต เพราะเธอรู้สึกหลงทางเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นชอบ และท้ายที่สุดแพทริกผู้เป็นพ่อก็เข้ามานั่งคุย ทั้งยังชี้นำให้ลูกสาวเนี่ยกลับไปเป็นแบบที่ครอบครัวต้องการ ตรงนี้เองผู้ชมจำนวนมากก็ตีความว่า สิ่งที่ควรเป็นการลองผิดลองถูกของวัยรุ่นที่กำลังเติบโตได้ถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นบทเรียนทางศีลธรรม ที่ทำให้ซาร่ายิ่งพึ่งพาพ่อของตัวเองสำหรับการเติบโต และตัดสินใจว่าเส้นทางไหนถูกต้อง และเธอควรโตไปยังไง ในช่วงที่ผู้คนเริ่มจับตาเรื่องเพื่อนของซาร่า เธอเคยยกตัวอย่างเพื่อนสนิทที่เป็นคนดัง ซึ่งรู้จักกันจากงานคอนเวนชั่นและกิจกรรมพบปะแฟนๆ อย่างไรก็ตามผู้ชมจำนวนมากมองว่าความสัมพันธ์ลักษณะนี้ใกล้เคียงกับแฟนคลับมากกว่ามิตรภาพจริงๆ เนื่องจากเกิดขึ้นจากการติดตามและการพบกันผ่านกิจกรรมที่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และเมื่อมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยจะเป็นความผูกพันที่ไม่สมดุล ครอบครัวกลับยืนยันอย่างหนักแน่นว่าความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยมีความพิเศษจริงๆ ท่าทีดังกล่าวที่ทำให้ผู้ชมเชื่อว่าโลกของมิตรภาพของซาร่าอาจถูกจำกัดอยู่ในรูปแบบที่ปลอดภัยต่อการควบคุม เพราะคนดังเหล่านั้นน่ะไม่ใช่เพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดมากพอ ที่จะเข้ามาตั้งคำถามกับพฤติกรรมที่ปกติภายในครอบครัว หรือชวนให้เธอเนี่ยออกไปสร้างชีวิตของตัวเองอย่างอิสระ เมื่อมาถึงเรื่องเงินและอนาคต ก็มีอีกเส้นเรื่องสำคัญก็คือความฝันของซาร่าที่เธอพูดถึงว่าอยากทำงานด้านการฝึกสัตว์ทะเล เธอบอกว่าเธอกำลังทำงานเก็บเงินเพื่อเรียนคอร์สราคาแพงในอนาคต แต่ผู้ชมจำนวนมากเห็นว่ามันวนอยู่กับคำว่าสักวันหนึ่งเท่านั้น ไม่เห็นถึงทิศทางในการเติบโต และสามารถเดินตามความฝันได้จริง ขณะเดียวกันครอบครัวของเธอกลับมีโปรเจกต์มากมาย ที่ดึงเวลาของซาร่าไปแทบทั้งหมด ทั้งคอนเทนต์ไลฟ์สตรีม งานเสริมและการทำผลงานร่วมกัน เช่นนิยายแฟนตาซีที่พวกเขาเขียนขึ้นเอง พร้อมกับสินค้าประกอบและเพลงที่ทำขึ้นเพื่อโปรโมทความผูกพันภายในครอบครัว ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกมองว่าเป็นโครงสร้างที่ทำให้ซาร่าต้องผูกติดอยู่กับพ่อเสมอ ทั้งในชีวิตจริงและในงานที่สร้างรายได้ ช่วงที่บัญชีหลักถูกระงับ ตัวของซาร่าก็ทำการโพสต์ในบัญชีส่วนตัวของเธอ ซึ่งแนวทางการลงคอนเทนต์ก็ยังคล้ายเดิมทั้งเต้น แต่งหน้ารีวิวของขาย แต่ในวันที่ 16 ธันวาคม 2024 เธอได้ทำการโพสต์คลิปที่เกี่ยวข้องกับฝั่งคอนเทนต์ผู้ใหญ่แบบน่าประหลาด ตอนแรกเธอก็เต้นตามปกติ แต่เพลงที่ใช้ถูกเครดิตให้กับศิลปินอย่างอาเรียล่าและพอคนตามเข้าไปดูพวกเขาก็พบว่าศิลปินคนนี้ไม่ใช่คนจริงๆ แต่เป็นบัญชี AI ที่ลงเนื้อหาที่โจ่งแจ้ง และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งได้รับความสนใจก็คือบัญชี AI นี้เนี่ยไม่ได้ติดตามใครเลย นอกจาก2พ่อลูกอย่างซาร่ากับแพทริกเท่านั้น อีกทั้งยังมีร่องรอยว่าบัญชีส่วนตัวของพ่อเธอ ยังได้มีการกดเข้าไปไลค์รูปแอคของ AI นี้อยู่บ่อยๆอีกด้วย พอเรื่องนี้ถูกพูดถึงหนักเข้า ชาว Reddit เนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าซาร่าเป็นคนทำบัญชี AI นี้ขึ้นมาเอง และที่ชวนให้คิดมากกว่านั้นก็คือ หลังจากที่ข้อกล่าวหาต่างๆเริ่มดังขึ้นได้ไม่นาน บัญชี AI ที่เป็นต้นเหตุทั้งหมดก็ถูกลบหายไปอย่างรวดเร็ว และต่อให้มีคนเถียงได้ว่าซาร่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว เธอจะทำคอนเทนต์แบบไหนก็เป็นสิทธิ์ของเธอ แต่สิ่งที่ทำให้คนรู้สึกสะอิดสะเอียนก็คือทุกคอนเทนต์ของเธอมักจะมีพ่อของตัวเองไปมีส่วนร่วมอยู่ด้วยเสมอ ทั้งการติดตาม ทั้งการกดไลค์ การโปรโมทในทางใดทางหนึ่ง เพราะในบริบทของความเป็นครอบครัวทั่วๆไป เรื่องทางเพศบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ที่พ่อกับลูกจะต้องมาจับมือทำร่วมกันอย่างเปิดเผย และก็มีหลักฐานอีกชิ้นที่ทำให้คนยิ่งสงสัยว่า มีการย้อนดูช่องทางการรับเงินของบัญชี AI ดังกล่าว และพบเข้ากับภาพโปรโมทหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Fireball Harmony อยู่บนแบนเนอร์ และเมื่อค้นชื่อหนังสือนั้นผู้เขียนเนี่ยกลับเป็นซาร่ากับแพทริกนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคลิปที่ทั้งคู่ ดีใจด้วยที่หนังสือของพวกเขาขายดีและติดอันดับ นี่จึงได้ผู้คนเนี่ยตั้งคำถามกันต่อว่าทำไมบัญชี AI ที่ผู้ติดตามน้อยมาก ถึงโปรโมทหนังสือของพ่อลูกคู่นี้ได้แบบพอดิบพอดีกันขนาดนี้กัน เกี่ยวกับเรื่องนี้เองซาร่าก็ได้ออกปฏิเสธข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้น โดยลูกสาวบอกว่าแค่เจอเพลง AI แล้วก็ชอบเลยเอามา lip sync และสาเหตุที่เธอติดตามแอคนี้เอาไว้ ก็เผื่อว่าแอคนั้นเนี่ยจะมีเพลงใหม่ออกมา มันไม่ได้แปลว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าของแอคนั้นซะหน่อย โดยเธอเน้นย้ำว่าพวกเธอพ่อลูกไม่ทำคอนเทนต์อะไรแบบนั้น และไม่รู้ว่าสามารถใช้ AI สร้างอะไรแบบนี้ได้ด้วยซ้ำ เคยใช้มันแค่ช่วยคิดชื่อคาแรคเตอร์ในหนังสือ และเธอยังประชดเล็กๆว่าขอบคุณที่ดราม่าทำให้ยอดผู้ติดตามของเธอเพิ่มขึ้นอีกด้วย การปฏิเสธดังกล่าวของเธอเนี่ยกลับสร้างปัญหาเพิ่มขึ้น เพราะคนจำนวนหนึ่งชี้ให้เห็นว่าปกหนังสือของพวกเขาเนี่ยก็มีลักษณะเหมือนการทำงานด้วย AI ซึ่งทำให้คำพูดของเธอที่บอกว่าไม่รู้ไม่เคยใช้ AI มาก่อน มันฟังดูย้อนแย้งกัน จากนั้นเนี่ยเรื่องมันก็ลากไปไกลกว่านั้น มีข้อกล่าวหาว่าแพทริกอาจจะเป็นคนเขียนเรื่องแนวอีโรติก แนวต้องห้ามบนเว็บเล่าเรื่องสำหรับผู้ใหญ่ โดยมีบัญชีหนึ่งที่สนใจหมวดหมู่พ่อกับลูก และมีรูปโปรไฟล์ภาพ AI ผู้หญิงกับมังกรแดง ที่ดันคล้ายกับบรรยากาศปกหนังสือของสองพ่อลูกแบบพอดิบพอดี แถมในเนื้อเรื่องยังมีตัวละครที่ชื่อว่าอาเรียล่าโผล่ออกมาด้วย ความเหมือนที่ซ้อนกันหลายชั้นทำให้คนเชื่อว่ามันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญ ยิ่งเมื่อเหล่าผู้คนในคอมมูนได้รวมกันพยายามตรวจสอบด้วยวิธีของตัวเอง แต่แล้วบัญชีนั้นเนี่ยก็ถูกลบหายไปทันที หลังจากที่ข้อมูลทั้งหมดเริ่มถูกโยงกลับมาที่แพทริกซะเอง เรื่องนี้เองก็ยิ่งดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนกำลังพยายามปกปิดหลักฐานอยู่ยังไงอย่างนั้น ถึงแม้ว่าแพทริกเนี่ยจะปฏิเสธว่าไม่ใช่ผลงานของตัวเอง แต่ข้อเท็จจริงที่ว่าบัญชีเหล่านั้นต้องยืนยันอีเมลก่อนใช้งานทำให้หลายคนเลือกที่จะไม่เชื่อคำชี้แจงเหล่านั้นอยู่ดี นอกจากนี้ account AI ที่เราได้เอ่ยถึงไปก่อนนั้น ยังมีการสร้างตัวตนของผู้หญิงสาวคนหนึ่งออกมา มีการใช้ภาพแนววาบวิว และเปิดให้สมัครสมาชิกเข้าแบบเสียเงิน ซึ่งตอนแรกแพทริกเนี่ยก็ค้านหัวชนฝาว่านี่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลยสักนิด แต่ไปไปมาๆไม่รู้ว่าทนแรงกดดันไม่ไหว หรือว่าสู้แรงนักสืบออนไลน์ไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยออกมายืนยันผ่านไลฟ์ภายหลังว่า account พวกนี้เนี่ยเป็นฝีมือของเขาเองนั่นแหละ โดยอ้างว่าจะเริ่มจากไอเดียทำโมเดล AI ธรรมดาธรรมดาแต่เลยเถิดไปไกลโดยไม่ได้ตั้งใจคำอธิบายนี้เนี่ยกลับทำให้สถานการณ์แย่ลงหนักกว่าเดิม เพราะในคำบรรยายของบัญชีดังกล่าวมีข้อความที่พูดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวในเชิงสังคมยอมรับไม่ได้ ผู้คนจำนวนมากมองว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่สะท้อนให้เห็นถึงความบิดเบี้ยวของเจ้าของ account นั้นต่างหาก สิ่งที่ทำให้คนตกใจมากขึ้นก็คือช่วงเวลาที่แพทริกยอมรับเรื่องของบัญชี AI ว่าเขาเป็นคนสร้างมันขึ้นมาขณะที่กำลังไลฟ์สดโดยที่ลูกสาวอย่างซาร่าเองก็อยู่ในเฟรมเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่แพทริกยอมรับ เราก็จะเห็นว่าลูกสาวเนี่ยได้ถอยห่างไปอยู่นอกเฟรมกล้องทันที เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าเธอรับรู้เรื่องทั้งหมดมาก่อนแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมารู้ในวันนั้น และนั่นนำไปสู่คำถามใหญ่กว่าเดิมว่าซาร่ามีส่วนร่วมหรืออย่างน้อยก็ถูกดึงเข้าไปอยู่ในโลกที่บิดเบี้ยวของพ่อตัวเองหรือไม่ ตลอดเวลาที่เรื่องดำเนินมา ครอบครัวนี้มาประกาศว่าจะเลิกเล่นโซเชียล จะหายไปใช้ชีวิตเงียบๆแต่ไม่นานก็กลับมาใหม่อีกครั้งพร้อมกับคอนเทนต์ชุดเดิม ความขัดแย้งเดิมๆและการปะทะกับเสียงวิจารณ์เดิมๆพวกเขาอ้างว่าครอบครัวกำลังถูกคุกคาม ถูกกลั่นแกล้งและถูกพวกโทรลเล่นงาน ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วแทบไม่มีผู้ชมคนไหนเลยที่สนับสนุนพวกเขาอย่างจริงจังเมื่อแพทริกผู้เป็นพ่อออกมาขอโทษ เขากลับไม่ได้ขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำแต่ขอโทษที่โกหกและถูกจับได้ พร้อมกับเน้นย้ำว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรถึงขนาดนั้นคำพูดนี้ของแพทริกเนี่ยที่ทำให้สังคมเชื่อว่าเขาไม่เข้าใจปัญหาที่แท้จริง และไม่ตระหนักถึงผลกระทบที่มีต่อลูกสาวของตัวเองเลยสักนิดเดียว หลังจากความจริงถูกเปิดเผย ทั้งคู่ได้ทำการลบบัญชีหลักและหายตัวไปจากโลกโซเชียลท่ามกลางข่าวลือเรื่องการตั้งครรภ์ของซาร่าที่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน ในขณะที่ผู้ชมจำนวนมากมองว่าซาร่าคือเหยื่อของการถูกครอบงำและการเลี้ยงดูมาอย่างผิดปกติโดยพ่อของเธอ ตั้งแต่วัยเด็กเธอเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่มีแต่พ่อและถูกสอนด้วยความคิดแบบผิดๆมาตลอด ดังนั้นการที่พวกเราได้เห็นเธอออกปกป้องพ่อของตัวเองอย่างสุดตัว ได้เห็นการปฏิเสธความจริง และการยอมรับคำอธิบายที่มันขัดกับหลักสามัญสำนึกของพ่อตัวเองได้อย่างง่ายดายทั้งหมดนี้ล้วนเป็นกลไกการเอาตัวรอดของคนที่ไม่เคยมีโอกาสแยกตัวออกมาเป็นอิสระจริงๆ ซึ่งมันก็น่าสงสารมากๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกระแสในชุมชนจึงเริ่มเปลี่ยนจากการรุมด่าเป็นการห่วงซาร่ามากขึ้น ผู้คนเริ่มมองว่าถ้าหากมีอะไรบางอย่างที่ผิดจริงๆ คนที่ควรถูกตั้งคำถามและควรสาปแช่งมากที่สุดก็คือผู้เป็นพ่อไม่ใช่หรอ จากนั้นในปี 2025 มันก็ได้มีจุดเปลี่ยนอีกครั้ง เพราะบัญชี Dream Team พ่อลูกได้ถูกกู้คืนกลับมาได้หลังจากที่ถูกปิดไป และเมื่อคอนเทนต์ของพวกเขากลับมาคอมเมนต์ก็กลับมาเช่นเดียวกัน และครั้งนี้เองแม่ของซาร่าที่เคยหลบอยู่หลังกล้องมาตลอดกลับเป็นฝ่ายที่ออกมาพูดด้วยตัวเอง โดยเธอบอกว่าเธอทนมานานพอแล้ว เธอโกรธที่มีคนมาโจมตีครอบครัวของเธอ ซึ่งทั้งหมดล้วนถูกพูดผ่านสคริปต์ที่เขียนเอาไว้โดยอ้างว่าไม่อยากพูดมั่ว เธอยืนยันว่าไม่มีใครบังคับเธอให้ออกมาหน้ากล้อง แต่เธอไม่ชอบ และเธอไม่ใช่คนอ่อนแอหรือมีปัญหาทางความคิด พร้อมสั่งให้คนอื่นๆเนี่ยถอยห่างออกจากครอบครัวของเธอซะ แต่สิ่งที่ทำให้คนยิ่งไม่สบายใจก็คือ น้ำเสียงและรูปแบบมันเหมือนเป็นคลิปคนนั่งอ่านสคริปต์และมีโทนที่คล้ายกับคลิปชี้แจงของซาร่าก่อนหน้า หลายคนเลยเชื่อว่าคลิปนี้อาจถูกจัดฉากเพื่อกดดันให้สังคมหยุดตั้งคำถาม มากกว่าจะเป็นเสียงจากแม่ที่ออกมาปกป้องลูกด้วยความเป็นธรรมชาติ และการกลับมาของ Dream Team พ่อลูกในช่วงปี 2025 ก็อยู่ได้ไม่นานนัก เพราะในช่วงต้นสิงหาคมของปีนั่นเอง พวกเขาหยุดทำคอนเทนต์ร่วมกันและปิดเพจลงไปอีกครั้ง โดยซาร่าออกพูดว่าไม่สามารถโพสต์คู่กันได้แล้ว เพราะรู้ว่าคนมองยังไง และเบื่อกับข่าวลือที่หยุดไม่ได้ เธอบอกว่าจะโพสต์คลิปคนเดียวต่อไป เธอยังคงรักพ่อ พ่อยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และแฟนคลับอันดับหนึ่ง แต่การฉายเดี่ยวคือทางเลือกที่ดีที่สุด เธอขอพื้นที่ให้ช่องของเธอเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับความสนุก ไม่เอาดราม่า และอย่าลากครอบครัวที่เหลือเข้ามาเกี่ยวข้องอีก ที่น่าสนใจก็คือผู้ชมจำนวนหนึ่งกลับบอกว่า คลิปนี้ทำให้พวกเขาได้เห็นว่าซาร่าในเวอร์ชันที่เป็นอิสระและเป็นตัวเองจริง จากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่าเธอย้ายออกจากบ้าน เริ่มใช้ชีวิตอิสระโพสต์คอนเทนต์อย่างต่อเนื่องในฐานะผู้ใหญ่ที่ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ส่วนผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เงียบหายไปไม่มีความคืบหน้าอะไรชัดเจน ว่าเขาเนี่ยยังโลดแล่นอยู่โลกโซเชียลหรือไม่ และเรื่องข้อกล่าวหาหลายๆอย่างเนี่ยก็ไม่เคยถูกตอบตรงเลยสักครั้ง ท้ายที่สุดเรื่องนี้ถูกทิ้งคำถามเอาไว้มากมาย โดยเฉพาะคำถามที่ใหญ่ที่ถูกถามตรงที่สุด แต่ตอบยากที่สุดว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเกินเลยไปไกลแค่ไหน แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันถึงความสัมพันธ์ทางกาย แต่ก็ยังมีกรอบอธิบายหนึ่งที่ทำให้สิ่งที่ผู้คนเห็นพอเข้าใจได้ นั่นคือความใกล้ชิดทางอารมณ์ที่ผิดสมดุลระหว่างพ่อกับลูก พ่อปฏิบัติต่อลูก ในลักษณะของคู่รักหรือว่าคู่ชีวิตมากกว่าบทบาทของพ่อ ความผิดสมดุลเช่นนี้อาจส่งผลต่อคนเป็นลูกยาวนานไปทั้งชีวิต แม้ในวันนี้เธอจะเริ่มแยกตัวออกมาได้แล้วก็ตาม และหากมองในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง นี่คือเรื่องที่น่าเศร้า เพราะมันตั้งอยู่ตรงรอยต่อระหว่างสิ่งที่คนในบ้านเรียกว่าความรัก กับสิ่งที่คนนอกมองว่าเป็นการควบคุม ระหว่างภาพครอบครัวที่ดูอบอุ่นกับสัญญาเล็กๆ ที่ชวนให้หวาดหวั่นความหวังที่เหลืออยู่จึงไม่ใช่แค่การได้คำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่คือการได้เห็นคนคนหนึ่งซึ่งควรมีอนาคตที่ยาวไกลได้มีโอกาสใช้ชีวิตของตัวเองอย่างปลอดภัยและเป็นอิสระอย่างแท้จริงนั่นเองล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมคอนเทนต์ต่อไปของพวกเรา TakeAZeat จะเป็นอะไรกด sub กันเอาไว้ เรามารอติดตามกันได้เลยนะครับ